มาค่ะ วันนี้เราจะมาเปรียบเทียบแป้งสองตัวนี้นะคะ ของ แบรนด์ Kathy Cosmetics หรือเป็นแบรนด์ของกระแตอาสยามนะคะ ก็เป็นแป้งทินทั้งคู่ แต่ตัวนี้เป็นสูตรแรก ตัวนี้เป็นสูตรใหม่ล่าสุดนะคะ ก็คือเป็นสูตร matte นะคะ ก็ เดี๋ยวเรามาจะ มาลองนะคะว่า อันไหนดีกว่ากัน แตกต่างกันยังไงนะคะ เดี๋ยวลอง สูตรแรก ของเขาก่อนละกันนะคะ สูตรแรกนี่คือเขาออกแบบมาแบบ เป็นสีเดียวนะ คือทาได้ทุกสภาพผิว เนื้อเนียนมาก เนื้อเนียนจริงๆ คล้ายๆครีมกันแดดยายไหมเลยอะนะคะ เดี๋ยวข้างนี้นะคะ จะลงเป็นตัวเดิม สูตรแรกนะคะ มันก็แบบ กลืนเข้าไปกับผิว อันนี้คือเน้นงานผิวนะเธอ มันไม่ได้เน้นปกปิดอะไรนะ คือแบบว่า เบาๆอะไรเงี้ยสำหรับคนแบบ คือเธอต้องหน้าใสอะค่ะ <laughs> เธอ เธอต้องหน้าเนียนหน้าใสค่ะ เธอถึงจะทาแป้งนี้ผ่าน อืม เอาจริงๆนะ มันเหมือนกับ มันเหมือนทาครีมกันแดดเฉยๆอะค่ะ มันคล้ายๆครีมกันแดดยายไหมของอีฉันเลยอะ แล้วมันมีกันแดดในตัวไหมอะ อ่านก่อนนะ มี เอส พี เอฟ สามสิบ อืม นะคะ โอเค ก็แทบไม่มีอะไร มันเหมือนไม่ได้ทาอะไรอะเธอ มันเหมือนกับ เหมือนแค่ทากันแดดเฉยๆเธอ มันไม่ใช่ทาแป้งอะ อ่ะอ่ะ เรามา คราวที่แล้วนะ เรารีวิวตัวนี้ไปใช่ไหม เป็นแป้งแมทเบอร์สามนะคะ อ่ะ มาเปรียบเทียบ ดูกัน แต่ว่าช่วงนี้หน้าดิฉันดำนะคะ พาลูกไปเล่นน้ำเมื่อวันอาทิตย์นี้เอง ก็คล้ำขึ้นอีกนิดหนึ่งนะคะ ทั้งๆที่บ่นว่าแป้ง แป้งเบอร์สามนี่จะขาวกว่าผิวเราไปนิดนึง มันต้องเบอร์สี่อ่ะ ดิฉันต้องเบอร์สี่ คือ อีสูตรใหม่เนี่ย ทานิดเดียวก็ทั่วหน้าแล้วนะคะเธอ คือสูตร สูตร matte เนี่ย มันให้ความเนียนแล้วก็เหมือนทาแป้งมากขึ้น แต่ข้อแย่คือเห็นปะ ตกล่อง เนี่ยเธอฉันเป็นคนที่ไม่ผิวค่อนข้างเรียบนะคะ แล้วก็รูขุมขนเนี่ยแทบแทบจะไม่มีเลยอะ เธอแต่แต่นางตกล่อง ตรงนี้ฉันฉันมีริ้วรอยนิดหน่อย มันตก มันเป็นมันเป็นคราบตรงเนี้ย นะคะ แล้วใครที่รูขุมขนกว้างลืมไปได้เลยนะจ๊ะ ไม่ผ่าน เธอใช้ไม่ได้แน่นอน ฉันเป็นคนผิวค่อนข้างจะเรียบเลยแหละ ฉันยังไม่ผ่านเลยอะนะคะ นี่คือข้อแย่ของของ ของตัวของเอ่อตัวใหม่นะคะ ตัว matte เนี่ย คือเป็นคราบ แต่ไอความเนียนอะเนียนกว่าข้างนี้ ข้างนี้เหมือนแบบ เหมือนทาครีมกันแดดธรรมดาค่ะ เหมือนไม่ไม่เหมือนทาแป้งนะคะ อันนี้ยังเหมือนแบบทาแป้ง แต่ก็ ไอปกปิดไม่ไม่ค่ะ ทั้งสองอย่างไม่ปกปิดนะคะเขาเขาเน้นผิว งานผิวนะคะ ก็อืม ข้อข้อข้อเสียคือตรงนี้แหละ ตกล่องนะคะ ไม่ไม่เนียนเรียบ เพียงพอเท่านั้น เธอจะต้องเป็นคนที่ผิวโคตรเนียนโคตรใสอะ่ะ เธอถึงจะใช้ ของเขาได้อะนะคะ <laughs> ฉันฉันฉันจะไปไม่เป็นเลยล่ะนะคะ เออ คือลิปสติกเขา โคตรดีอ่ะ ดีมากนะ แต่แป้งเขาไม่ผ่านจริงๆอ่ะ อืม เนี่ยแหละ มันมันไปต่อไม่ได้นะคะ มันก็ได้แค่นี้จริงๆนะคะ ก็ ก็ลองกันเองเนาะ อืม <laughs> สำหรับฉันไม่ผ่านค่ะ บ้ง บ้งจริงอ่ะ ไม่ได้ โอเค เดี๋ยว วิดีโอหน้าหาอะไรมารีวิวเปรียบเทียบให้ดูนะคะ อ่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ